สวัสดีค่ะ อัปเดตตลาดเช้านี้เปิดมาในกรอบแคบๆนะคะ ก็อัปเดตเทรนด์ของตลาดไปพร้อมๆกันกับอาจารย์นิพนธ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ดูตลาดให้ครบวันนะครับ แล้วเดี๋ยวสัก ครึ่งชั่วโมงเขาก็ ก็รู้ว่าจะเป็นยังไง ตลาดยังเป็นระยะสั้นเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่ครับ เวลาเราเล่นเป็นแนวโน้มอ่ะก็เล่นรายวันมันคนละเรื่องนะฮะ แนวโน้มระยะ ยาวนะฮะ ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ ระยะกลางก็เป็นขาลงนะฮะแต่ระยะสั้นเนี่ย เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ขาขึ้นอันนี้ก็มีกฎเกณฑ์ว่าอย่าหลุดหนึ่งสี่สองสามลงไป
ค่ะ
นะฮะ ขึ้นแล้วอย่าหลุดหนึ่งสี่สองสาม ก็ไม่ควรจะหลุดนะฮะ แต่ความผิดปกติของเราก็คือในเงินเนี่ย ถ้าเราดูภาพรวมๆของตลาดเราเห็นว่าตลาดที่เป็นเขาเรียกตลาด ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนะ มาลงนะฮะและอาเซียนเนี่ยมันขึ้นหมดเลยนะฟิลิปปินส์เวียดนามอินโดนีเซียเหลือเราเนี่ยมันไม่ขึ้นเอาไหมฮะ ซึ่งเมื่อวานของเราก็มีเงิน ก็ขายออกด้วยนะฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะฮะ แต่ตลาดก็เริ่มเริ่มดีกว่าช่วงที่มีการ short sell กันหนักๆนะฮะเริ่มเริ่มดีขึ้นนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ การ การวิเคราะห์ ตลาดเนี่ยก็ต้องเกาะไปเรื่อยๆตามเทรนด์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อตลาดมันยากเนี่ยเราเราจะไปหา ไอ้เป้าหมายอะไรที่ชัดเจนอ่ะมันก็ไม่ใช่อ่ะมันก็ต้องดูตามเชิงกลยุทธ์นะฮะ ว่าเราทำอะไรมานะครับ เราเรา เรามาจากไหนนะครับสมมุติว่าเราซื้อกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มาเรามาจากไหนล่ะมาจากเดือนพฤษภาหรือเปล่าแล้วเพิ่งมาเข้าอย่างเงี้ยนะ หรือโรงไฟฟ้าที่เขาเข้ากันมาตั้งแต่ไตรมาสสามเราเข้ามาไม่ล่ะนะฮะจุดตรงไหนอะไรเงี้ยมันต้อง
ค่ะ
เพราะเราก็ติดตามดูว่า มันเหมือนผิดปกติอะเงินมันไม่เข้าเราอะนะฮะเข้ามาวันแรกวันหนึ่งกับตอนสิ้นปีแล้วก็เมื่อวานก็ขายแล้วอย่างเงี้ย ส่วนบ้านเราก็ได้ยินเสียง January effect January effect ใช่ไหมจากนักวิเคราะห์แต่มันก็ไม่เฟกอ่ะมันมันมันจะมารออะไรอยู่นะถ้ามันมีเงินนะฮะ มันไม่มีเงินเพราะนั้นมันก็
ค่ะ
การลงทุนมันก็ยังเป็นอะไรที่ก็ต้องระมัดระวังถูกไหม
ค่ะ
คือบ้านเราเนี่ยมันมีหลายกลุ่มบางกลุ่มก็ดูดาวโจนส์ดาวโจนส์ลงเยอะวันนี้ก็ไม่ขึ้นต่อนะฮะ แต่ก็ดูจนถึงตอนนี้นะก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับ คราวนี้มันจะหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ลงไปแล้วกันนะ แสดงว่าอันนั้นนะมันโดนขายก้อนที่เขาเข้ามา
ค่ะ
สามพันห้าร้อย เขาขายแล้วเรารับไม่อยู่นะ
ค่ะ
นั้นตลาดก็เหมือนเดิมนะครับเวลามันขึ้นมาอย่าไปซื้อ
ค่ะ
นะครับลงมาก็หาจังหวะซื้อ นะซื้อก็ต้องดูเทรนด์ของหุ้นที่คุณซื้อว่าคืออะไรนะฮะ ส่วนอีกตลาดหนึ่งก็คือ การเล่นเก็งกำไรอันนี้เป็นอีกส่วนนึงเลยนะฮะ คุณจะรู้ไหมว่าเมื่อวานเนี่ยซังโก้จะขึ้นวันนี้ ถูกไหม
อืม
เดี๋ยวคุณเห็นบิวตี้มาเมื่อวานแล้วเมื่อวานคุณเล่นนะฮะ นะครับแล้ววันนี้ไปต่อแล้วเดี๋ยวจะลงไหมเห็นไหมครับว่าเนี่ยนี่คือตลาดหุ้นไทยมันจะวนมาทีละตัวเนี่ยวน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 มา ไอ้ตัวที่ขึ้นมาวานหายไปไหนแล้วล่ะอาจจะหายไปละนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นพระเอกรายตัวที่ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นภาพอยู่แบบเนี้ยนะครับ เป็นภาพอยู่ที่ คือมันยากอะแต่เราต้องเปลี่ยนตัวหุ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตัวไหน นะครับ มันไม่มีมนุษย์คนไหนทำได้หรอก <laughs> ขนาดเล่นอยู่ตาสามเดียวนะแล้วก็เล่นตามมันไปเนี่ยมันยังยากเลยมาดูทีเฟกดีกว่านะฮะ นะครับ
ค่ะ เทรนด์เป็นยังไงบ้างคะ เซ็ตห้าสิบ
ก็ยังเป็นขึ้นอยู่ ไม่ได้เสียอะไรนะครับแนวรับอยู่ที่แปดเจ็ดศูนย์นะครับแปดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
แปด แปดเจ็ดศูนย์นะแนวรับนะฮะ เราดูตรงแปดเจ็ดศูนย์ตรงเนี้ยนะฮะจุดสองเนี่ยอย่าปิดหลุดนะ แต่ถ้าไม่ปิดหลุดก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะถ้าหลุดก็จะเป็นไซด์เวย์นะครับ อ่าก็ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ การผ่านแปดเจ็ดเก้าไม่ได้ย่อลงมา คือคือเล่นตามเทรนก็แปดเจ็ดศูนย์ต้องลองนะ นะครับก็บอกได้แค่นั้นนะสำหรับลองแล้วก็ เล่นสั้นครับยังยังไม่เห็นสัญญาณจะเบรกนะสัญญาณเบรกมันต้องมาจากเงิน นะครับ ถ้าเบรกแล้วมันไม่ถึงว่า เราก็บางทีก็ไม่กล้าซื้อแล้วเบรกตั้งทีเดียวไปเก้าร้อยเลยนะฮะ แล้วก็จริงๆต้องซื้อแล้วซื้อไปก็โดนก่อนด้วยแล้วสุดท้ายก็ เนี่ยคือความยากความยากของมัน การขึ้นมาแถวนี้มันต้องเบรกแล้วแต่ไม่เบรก ขาดอะไรครับขาดเงิน แค่นั้นเองทองคำ กรอบใหญ่ทองคำยังอยู่นะครับ ยังอยู่ในกรอบอยู่นี้ สองพันสี่ กับ สองพันหนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
ในระยะ กลางของเราทุกนี้ที่เราใช้อยู่นะเริ่มเริ่มหลุดสิบ day นะฮะพอหลุดสิบ day แล้วเนี่ย ระยะสั้นเราก็มานะฮะกลายเป็นเด้ง short นะ เด้ง short stop loss แถวนี้ก็จะเป็นสองศูนย์เจ็ดเจ็ดนะฮะ สั้นตรงนี้มากๆใครเล่นนะก็เป็น long อยู่นะนะครับมีบางคนไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเนี่ยนะฮะ การ long ที่สองศูนย์สามหนึ่งเนี่ย นะครับเพื่อขึ้นเพื่อเล่นสั้นขึ้นไปนะฮะซึ่งมีโอกาสจะขึ้นไปได้ถึงสองศูนย์หกห้าแต่ตรงนี้ยี่สิบเหรียญนะ หรือไม่ขึ้นไปก็ได้นะนะครับเพราะการหลุดสิบ day แล้วเนี่ยถือว่าในการเทรดระยะกลางเนี่ยมันคือ มันหลุดเทรน แต่ระยะยาวนะครับ ระยะระยะยาวเนี่ยสองพันสี่นะห้ามหลุดเลยนะฮะเพราะถ้าหลุดแล้ว นะครับ จะแพ้ทันทีนะครับ ก็เพราะฉะนั้นกรอบของการเทรดก็อยู่ที่ สองพัน นะ สองพัน กับ สองพันเจ็ดสิบ ตรงนี้นะ วันศุกร์ก็จะมี non farm payroll เหมือนจะมีตัวเลขจ้างงานเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ ตรงนี้ก็ตัวเลขการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ นะแล้วก็ลงนะ ลงแล้วก็ถ้าเราไป short เห็นไหมครับว่า short หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะเด้งขึ้นไปสองศูนย์แปดสี่นะ เกือบร้อยเหรียญนะฮะ เพราะฉะนั้นการเหวี่ยงของทองคำหนึ่งร้อยเหรียญเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะ ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ธรรมดามากๆนะฮะ มันจึงทำให้คนเนี่ย อ่า คนที่เขาเล่นเราได้เดี๋ยวเขาจะเล่นในกรอบใหญ่นะกรอบใหญ่ตรงเนี้ยสมมติว่าเขามาจากตรงเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
พันแปดร้อยสิบเนี่ยเขาก็ปิดไปแล้วแล้วเขาก็จบไปแล้วสองร้อยเหรียญแล้วเขาก็รอจังหวะใหม่นะ
ค่ะ
ก็ ภาพทั่วไปก็ประมาณนี้นะ
ค่ะ โดยรวมประมาณนี้นะคะ แต่ละสินทรัพย์
ยังตามตัวเดิมๆอยู่ตัวเดิมๆตัวเดิมๆอยู่แต่ ความหวังของตลาดหุ้นเหมือนตลาดพูดว่าจะขึ้นไปนู่นนี่นั่นนะนักวิเคราะห์นะ
ค่ะ
มันยังไม่เห็นนะ
อืม
มันก็ยังเป็นมันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้ามันจะมันจะไปได้ไงอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
พี่ว่าถ้าจะมีอะไรดีจะต้องไตรมาสสองไปแล้วอ่ะที่ตลาดหุ้นจะขึ้น นะครับ มันไม่งั้นไม่เข้าในวันนี้มันยิ่งวันนี้นะมันก็ยิ่งแบบยิ่งตอกย้ำมาฮะ ว่ามันไม่เข้าอ่ะนะฮะ ดูนะครับวันนี้อาเซียนนะฟิลิปปินส์นะ
ค่ะ
นามอินโดนีเซีย ไปหมดเลยนะขึ้นหมดเลยนะ
ค่ะ
อินโดนีเซียนะคิดว่าเงินอ่ะมันวิ่งข้ามเราไปอินโดนีเซียนะ แล้วก็หย่อมหนึ่งก็ไปใส่ที่ฟิลิปปินส์นะในในในกองทิปเนี่ยมันตัดเราออกป่ะ <laughs> มันตัดเซตออกป่ะไม่ใส่เข้าไปเพราะว่าปกติอ่ะถ้ากองเซตเข้าเนี่ยมันจะเข้าพร้อมๆกันนะฮะ เพราะฉะนั้นที่เคยบอกไว้ว่าถ้าถ้าถ้าพฤศจิกาไม่เข้าเนี่ยนะ นะครับมันก็ต้องดูกุมภาใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้อง ระมัดระวังในการเล่นหุ้นไทยก็เก็งกำไรด้วยเงินน้อยๆส่วนใครที่มาแล้วในกลุ่มโรงไฟฟ้า นะครับหรือว่าตัวปิโตรเคมี ไอ วี แอล อะไรพวกนี้นะครับก็ยังถือต่อไปนะครับมันยังมีเงินในประเทศที่ที่เจ้าในประเทศเรายังเล่นได้อยู่นะ แต่มันก็มันจะไม่ลงแรงนะครับแต่มันก็จะขึ้นไม่ได้ เป็นมันจะขึ้นแบบ selective วนไปวนมานะครับ แบบนี้มันเหนื่อยนะ
ค่ะ ได้ค่ะก็ไม่เป็นไร
มันเหนื่อย
อัปเดตกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะคะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์นิพนธ์อัปเดตกันทุกเช้านะคะ ถ้าเทรนด์ไม่เปลี่ยนก็อาจจะมีมุมมองที่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็มาพูดคุยให้นักลงทุนนะคะ ได้อัปเดตกันนะคะ อ่ะ มานะคะ สำหรับปีนี้เปิดศักราชใหม่นะคะ ด้วยหลักสูตรรวมศาสตร์ รุ่น สิบ จะเรียนออนไลน์วันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ก็ สแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันเลยนะคะ ก็เป็นหลักสูตรที่เราจะเรียนหัวใจของการลงทุน สี่ ศาสตร์นะคะ ปัจจัยพื้นฐาน Technical Fund Flow และจิตวิทยาการลงทุน เฟ้นหาหุ้นที่สามารถทำกำไรคำโตได้ อาจารย์นิพนธ์สอนคนเดียว สอง วันเต็มผ่านออนไลน์ซูมนะคะ ก็ทักไลน์ at มิสเตอร์ มาร์เก็ต เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ในส่วนของตลาดกลยุทธ์การเทรด ที เฟก กันต่อนะคะ กับอีกหนึ่งนักวิเคราะห์ค่ะ
ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
มุมมองกลยุทธ์การเทรด ที เฟก ในช่วงสัปดาห์แรกนะคะของปีใหม่นี้นะคะ พูดคุยกับคุณเดชนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เรายัง bias ฝั่งขึ้นได้ไหมคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะในช่วงต้นปีแบบนี้
จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของการที่ทดสอบต้านสำคัญนะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็คงแนวโน้มขาขึ้นต่อนะครับ แต่ตอนนี้มันมีลักษณะของการแรงขายเข้าไปมาบ้างแต่ไม่น่ากลัวมากนะ เพราะฉะนั้นคือผมให้เป็นกรอบการเทรดไว้ละกันเป็นลักษณะของลงซื้อขึ้นขายไปก่อนในช่วงนี้ ก็คือถ้าสมมติราคาต่ำกว่าตรงช่วง แปดเจ็ดห้า นะครับ ลงมาใกล้ๆ แปดเจ็ดศูนย์ ตรงนี้หาจังหวะลองนะครับ อย่างเช้านี้เนี่ยจริงๆแล้วคือหาจังหวะเปิดลองนะครับ ก็ก็เป็นลักษณะของการที่ประคับประคองขึ้นมา ส่วนข้างบนเนี่ยให้กรอบด้านบนประมาณ แปดแปดศูนย์ คือต้านล่าสุดข้างบนนะครับ ตั้งแต่ แปดเจ็ดห้า ขึ้นไปตรงนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับจนกว่าจะเลือกทิศทางออกจากนอกกรอบนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะ bias ฝั่งไหนนะครับ แต่โดยรวมเนี่ย bias ฝั่งขึ้น trading ในกรอบ แปดเจ็ดศูนย์ ถึง แปดแปดศูนย์ ก่อนครับผม
ค่ะ แปดเจ็ดศูนย์ ถึง แปดแปดศูนย์ จุด stop loss ของ
แปดแปดศูนย์ ครับ
ค่ะ จุด stop loss
จุด stop เนี่ยก็คือถ้าเร็วๆเลยคือ แปดเจ็ดสอง กับ แปดเจ็ดศูนย์ ครับผม
แปดเจ็ดสอง ค่ะ
แล้วก็ แปดเจ็ดศูนย์
ค่ะ ก็คือ ก็คือจุดบริเวณนี้เลยนะคะ เป็นกลยุทธ์ย่อลองนะคะ
ใช่
แล้วก็เทรดสักประมาณ สิบ จุดนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะได้ค่ะ กราบขอบพระคุณกลยุทธ์นะคะ ในช่วงภาคเช้าวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพใหญ่ของการเทรดตัว เซ็ต ห้าสิบ นะคะ นักวิเคราะห์ยังคงให้มุมมองในเชิงบวกนะคะ เป็นกลยุทธ์ย่อลองนะคะ ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกลยุทธ์ย่อลองค่ะ ตอนนี้ซีรีส์ H อยู่ที่ แปดเจ็ดสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ก็มีแนวรับนะคะ อยู่ที่บริเวณ แปดเจ็ดสอง นะคะ และ แปดเจ็ดศูนย์ ถ้าหลุด แปดเจ็ดศูนย์ ให้ stop loss นะคะ จุด take profit อยู่ที่บริเวณ แปดแปดศูนย์ ค่ะ และท่านนักลงทุนสามารถที่จะเทรดนะคะ ตัว ดี ดับเบิลยู ควบคู่กันได้ด้วย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนที่เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทางการลงทุนที่มี leverage เพิ่มผลตอบแทนให้กับท่านนักลงทุนนะคะ Buy at ฝั่ง long call ค่ะ ตัว เซ็ต ห้าสิบ นะคะ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม ซี ค่า gearing สิบเก้าจุด ห้า Sensitivity หนึ่งจุดหกสาม นะคะ ท่านสามารถเทรด ดี ดับเบิลยู ของหมายเลข สองแปด Macquarie ได้ค่ะ ค่ายนี้เขาดีมาก มีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกนะคะ นอกจากตลาดหุ้นไทยยังมีตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกา และก็ตลาดหุ้นฮ่องกง และมีหุ้นรายตัวด้วยนะ สามารถที่จะรับบทวิเคราะห์นะคะ ทาง ไลน์ ฟรีได้เลยนะคะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อน แอท ไทย ดี ดับเบิลยู ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการที่ท่านจะติดตามเคล็ดลับการเทรด ดี ดับเบิลยู สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie นะคะ Facebook ดี ดับเบิลยู สองแปด ค่ะ และใครที่ต้องการเข้าไปเลือกดูตาราง Gearing และซีรีส์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม